พระองค์ครับ บางคนตื่นเช้ามาเช็คแบตมือถือก่อนเช็คตัวเองเลย
อานนท์ ใจของคนก็เหมือนแบต ถ้าไม่ชาร์จด้วยความสงบ จะหมดทั้งวัน ใช้สายชาร์จธรรมะบ้าง มือถือยังมีเวลาเต็ม แต่ใจหมดก่อนนะ
ผมว่าใจหมดก่อนแบตทุกวันครับ <laughs> บางคนบอกว่า เดี๋ยวค่อยเริ่มทำ จะรอให้พร้อมก่อน
อานนท์ การรอให้พร้อมเหมือนกลิ้งลูกบอลบนเขา ยิ่งกลิ้งช้า ยิ่งติดหิมะ ชีวิตก็หยุดไหล ทำวันนี้เลยดีกว่า
บางคนกินแต่ฟาสต์ฟู้ดรู้สึกดีตอนนี้ แต่พรุ่งนี้ปวดท้อง
อานนท์ ใจเหมือนร่างกาย กินแต่สิ่งว่างเปล่า สุดท้ายก็เจ็บป่วย จงเติมอาหารใจด้วยสติและเมตตา ไม่งั้นทุกข์หนัก
พระองค์นี่เหมือนครูโภชนาการแฝงธรรมะเลยครับ บางคนรีบโพสต์ ไลฟ์สดทุกเรื่อง จนชีวิตไม่เหลือส่วนตัว
อานนท์ ชีวิตก็เหมือนสวนดอกไม้ ถ้ารีบเก็บแต่ละดอก ลืมดูราก ร่วงหมดทั้งสวน จงใช้ชีวิตแบบชมดอก ไม่ใช่แค่ถ่ายรูป
บางคนเปิดโน้ตบุ๊กหลายจอ แต่ลืมทำงานหลัก
อานนท์ ใจเหมือนจอคอมพิวเตอร์ เปิดหลายแท็บก็แฮงก์ จงโฟกัสเรื่องสำคัญก่อน ไม่งั้นความสุขก็แฮงก์
ผมว่าแฮงก์เหมือนโยมที่เจอตอนบิณฑบาตเลยครับพระองค์ <laughs> บางคนเอาแต่เปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับรีวิวคนอื่น บางคนกลัวถ่ายรูปไม่สวย ไม่กล้าโพสต์
อานนท์ ชีวิตไม่ใช่รีวิว มีคนโชว์หรู แต่ในบ้านเขาอาจไม่มีข้าวกินได้ จงมองชีวิตตัวเอง แล้วทำให้ดีที่สุด ความงามเหมือนฟิลเตอร์ แสงแดดก็ไม่เท่ากับแสงใจ ใจงามสวยได้ทุกมุม ไม่ต้องปรับแต่ง
อ๋อ ผมคงต้องหาฟิลเตอร์ใจแทนแล้วครับ บางคนดูวิดีโอสั้นต่อเนื่องจนลืมเวลา บางคนอยากดังเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทุกเรื่อง
อานนท์ ชีวิตก็เหมือนวิดีโอยาว อย่าหมกมุ่นแต่ช่วงสั้น จบแล้วก็ลืม จงดูภาพรวมจึงเข้าใจเรื่องราวจริง อานนท์ ชื่อเสียงเหมือนลูกโป่งลอยฟ้า ลมแรงก็หลุดมือ ความดีเปรียบเหมือนรากไม้ ฝังดินอยู่ แม้ลมพัดก็ไม่หาย
บางคนสั่งของออนไลน์จนเต็มบ้าน
อานนท์ ใจอยากได้เหมือนรถขน